สถานการณ์ในเวเนซุเอลาในตอนนี้อาจจะเกิดการพลิกผันขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ ตัวแปรสำคัญก็คือกองทัพ แต่ก็ดูเหมือนว่ากองทัพในมุมหนึ่งก็ยังคงภักดีต่อรัฐบาลของประธานาธิบดีมาดู นิโคลัส มาดูโรค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะทำให้ท่าทีของกองทัพเปลี่ยนแปลงไปได้ คุณ Saolak Chak ถ้ามองดูแล้วเนี่ยบทบาทความสำคัญของกองทัพกับการเมืองเวเนซุเอลา สำคัญแค่ไหนคะ
แยกกันไม่ออกเลยนะคะ เอาเป็นว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมากองทัพเป็นฐานอำนาจสำคัญของรัฐบาลเวเนซุเอลาค่ะ ซึ่งผู้นำประเทศไล่มาตั้งแต่ยุคของอูโกชาเบส มาจนถึงนิโคลัสมาดูโรเนี่ยก็พยายามซื้อใจกองทัพด้วยการให้ทหารเนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งในหน่วยงานสำคัญสำคัญ หรือไม่ก็ให้ทหารเนี่ยได้รับสัมปทานในโครงการต่างๆนะคะ และนอกจากนี้ค่ะนักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าผู้นำเวเนซุเอลานั้นที่ผ่านมานะคะ ปิดตาข้างเดียวเพื่อเปิดโอกาสให้ทหารนั้นทุจริตบ้าง รับสินบนบ้างนะคะ แล้วก็มีรายงานว่ามีทหารบางส่วนไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดด้วย ซึ่งการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันในลักษณะนี้ทำให้กองทัพนั้นยืนอยู่ฝ่ายเดียวกับรัฐบาลเวเนซุเอลามาโดยตลอดค่ะ กองทัพนั้นถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการเมืองของเวเนซุเอลาอย่างสูงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลทหารในยุคนั้นค่ะ ปกครองประเทศยาวนานถึง สิบ ปี และหลังจากนั้นก็ยังมีการทำรัฐประหารอีกหลายครั้งในยุคของชาเบสแต่ไม่สำเร็จ
Los ejércitos militares
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ
más importantes de la historia de doscientos años.
ชาเบสพยายามซื้อใจ กองทัพ ด้วยการปลดคนที่ต่อต้านออก
Oído,
แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้กับทหารที่ยอมภักดีค่ะ
los más importantes, porque va toda la prensa
แล้วก็ยังให้ดำรงตำแหน่งในหน่วยงานสำคัญ
operacional,
สำคัญอย่างเช่น
toda la unión cívico-militar, toda la capacidad miliciana
หน่วย งานที่ดูแลเรื่องการกระจายอาหาร
en tocar
บริษัทน้ำมันของรัฐนะ คะ
nuestro suelo sagrado.
และก็ยังแต่งตั้งนายทหารที่เกษียณ อายุราชการเข้าดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี
Venezuela quiere paz. Venezuela necesita paz.
มีสัดส่วนสูงถึงหนึ่งในสามอีกด้วย
Y para garantizar la paz tenemos que prepararnos.
ค่ะ และล่าสุดนะคะ แรงกดดันจากนานาชาติค่ะ ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่อาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเวเนซุเอลาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีหลายประเทศค่ะที่ออกมาประกาศตัวสนับสนุนนายมาดูโรแล้วนะคะ ได้แก่ประเทศรัสเซีย จีน เม็กซิโก ตุรกี โบลิเวีย แล้วก็คิวบาค่ะ ในอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประเทศที่ประกาศตัวว่าสนับสนุนฮวนไกวโดนะคะ ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ก็มีสหรัฐอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย เยอรมนี ฝรั่งเศส สเปน แล้วก็อิสราเอลค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสัญญาณอีกหลายอย่างค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพเวเนซุเอลานั้นตอนนี้อาจจะกำลังชั่งใจอยู่นะคะว่าจะเปลี่ยนจากมาดูโรนั้นไปสนับสนุนไกวโดดีหรือไม่ค่ะ สัญญาณแรกค่ะ คือกองทัพนะคะไม่ได้ออกมาประกาศจุดยืนทันทีหลังจากที่ไกวโดนั้นประกาศแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นรักษาการประธานาธิบดี กองทัพนั้นปล่อยเวลานานถึงหนึ่งวันค่ะกว่าจะออกมาประกาศว่าจะอยู่เคียงข้างรัฐบาลของมาดูโรซึ่งเรื่องนี้อาจจะตีความได้ว่ากองทัพอาจจะยื้อเวลาเพื่อรอดูสถานการณ์ นอกจากนี้ค่ะนายทหารระดับกลางและก็ระดับล่างซึ่งได้รับผลกระทบจากการบริหารประเทศที่ล้มเหลวของมาดูโรนั้นนี่ก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องการให้ประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นหลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของมาดูโรมานานกว่าห้าปีและสถานการณ์ของประเทศนั้นกำลังย่ำแย่ลงเรื่อยๆค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อาจจะจูงใจให้ทหารนั้นเปลี่ยนข้าง นั่นก็คือกฎหมายนิรโทษกรรมค่ะ กฎหมายฉบับนี้นะคะสมัชชาแห่งชาตินั้นเพิ่งจะผ่านความเห็นชอบไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะโดยไกวโดนั้นระบุว่าจะอภัยโทษให้กับทหารและก็นักการเมืองทุกคนนะคะที่เปลี่ยนข้างหันมาสนับสนุนเขาเป็นผู้นำแทนนิโคลัสมาดูโรค่ะ สถานการณ์ในเวเนซุเอลาตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าอยู่ในช่วงที่ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญและอาจจะส่งผลกระทบไปทั้งภูมิภาคเพราะว่าตอนนี้ค่ะมีการต่อสู้กันในเวทีระดับโลกนะคะ ที่มีทั้งสหรัฐอเมริการัสเซียจีนอังกฤษฝรั่งเศสและชาติอื่นๆนะคะตอนนี้มีการแบ่งข้างกันแล้วก็กำลังต่อสู้กันนะคะในขณะที่สถานการณ์ในประเทศก็ต้องจับตาดูค่ะว่าจะมีการหารือเพื่อรอมชอมทางการเมืองต่อกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะมีท่าทีแล้วก็มีการส่งสัญญาณออกมาจากทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกาเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะแข็งกร้าวนะคะแล้วก็อเมริกานั้นประกาศว่าจะตอบโต้อย่างเต็มที่หากว่าเกิดความรุนแรงขึ้นกับนักการทูตของอเมริกันตลอดจนรักษาการประธานาธิบดีอย่างไกวโดค่ะ แต่คุณวราวิคุณพรวดีก่อนหน้านี้มีข่าวที่น่าสนใจนะคะเขาบอกว่าตอนนี้รัสเซียส่งทหารรับจ้างเข้าไปในเวเนซุเอลาแล้วเข้าไปทำอะไรเข้าไปคุ้มครองความปลอดภัยให้กับมาดูโร เพราะว่ารัสเซียเข้าไปลงทุนในเวเนซุเอลาเนี่ยมหาศาลดังนั้นก็ต้องจำเป็นต้องหาทางปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองรายงานข่าวไม่ได้ระบุนะว่าทหารรับจ้างเข้าไปถึงหรือยังแล้วก็จำนวนกี่คนแต่แหล่งข่าวบางคนบอกว่าทหารรับจ้างที่ถูกส่งเข้าไปอาจจะมีมากถึงสี่ร้อยคนด้วยกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณ Saolak Chak ค่ะ